เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้มันคลี่คลายหมดแล้ว ทหารก็ได้มีเวลาพัก ได้มีเวลาหายใจหายคอ ได้มีเวลาสังสรรค์ปีใหม่กับสหายร่วมรบ จะเป็นผู้บังคับบัญชา จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา จะเป็นหมู่หรือเป็นจ่า เราคือสหาย เราคือครอบครัวเดียวกัน จ่าไปถามผู้กองนะ ผู้กอง จับปลาเป็นเปล่า ร้อยโทร้อยเอกผู้กองผู้หมวดไปจับปลา แล้วเดี๋ยวพลทหารห่อฟลอยแล้วก็เผาให้เรียบร้อยเป็นไง
ค่ะ
อืม
พลทหารน้องเล็กที่สุดในหน่วยในกองทัพ ไม่ต้องไปจับฮะเพราะมีฝีมือในการปิ้งปลาดูเขาเรียกเผาปลาแล้วดูนะ
โอ้ได้หลายตัวเลย
แล้วปลาช่อนนาเนี่ยสดๆแบบนี้โอ้มันอร่อยมาก
ภาษาอีสานเขาเรียกปลาค่อ ปลาค่อ
เออนี่นี่นี่อยากให้ดูผู้หมู่ผู้หมู่แกบอกขอทำหมกปลาซิวได้ไหมนี่ตัวใหญ่ๆบอสชอบชอบปลาซิวตัวน้อยๆห่อหมกแล้วทำปลาซิวแล้วก็เอาไปย่างไฟเนี่ยโอ้โหห่อใบตองเนี่ยโอ้แม่
ตัวน้อยๆ
หอมมาก
มัน แล้วดูดูรอยยิ้มของทหารแต่ละ
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วคือชอบความเป็นครอบครัวรบก็รบแต่ถึงเวลากินข้าวด้วยกันเนี่ยจะเป็นผู้หมวดผู้กองนี่คุณต้องไปจับปลานะ
เหมือนกัน
ตัวขาวจั๊วเลยมาจากภาคเหนือจับปลาเป็นหรือเปล่าแต่ก็จับกันมาได้นะฮะ
อืม โอ้ได้เป็นเข่งเลยนะเมื่อกี้ได้หลายตัวอยู่นะคะคุณผู้ชมส่วนอาหารที่เขายังคงตรึงกำลังอยู่โดยเฉพาะจุดสำคัญอย่างเนินสามห้าศูนย์เขาก็กินเลี้ยงปีใหม่กันตรงนั้นเลยนะคะรับประทานอาหารร่วมกันส่วนใครที่ช่วงการประทานแล้วมันตรงกับวันเกิดตัวเองพอดีฉลองวันเกิดย้อนหลังกันตรงนั้นเลยค่ะร้องนานจนเจ้าของวันเกิดเกือบจะไม่ได้เป่าอะค่ะคือการปะทะเนี่ยมันยืดเยื้อยาวนะคะคุณผู้ชมทำให้ช่วงเวลาวันเกิดจริงๆของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หลายนายไม่ได้หยุดพักไม่ได้ฉลองวันเกิด
เออ จัดย้อนหลังให้
ใช่ค่ะเขาก็เลยรวมกันมาในคืนข้ามปีฉลองวันเกิดให้กับเพื่อนที่อยู่ในหน่วยในกองค่ะหลังจากที่ทานอาหารแล้วขอโชว์ลูกคอร้องคาราโอเกะคลายเครียดกันหน่อย ก็เป็นบรรยากาศผ่อนคลายนะคะหลังจากที่หยุดปะทะไป แล้วก็เป็นคืนข้ามปีพอดีโอ้โหอากาศก็เย็น แล้วแสงพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าตรงนั้นพอดีเอ๊ะหรือฉลองกันถึงรุ่งสางก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายค่ะหลังจากช่วงที่หยุดปะทะไป
คือ ครับ วิวสวยมาก
ใช่ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่อิ่มท้องแล้วก็สบายใจค่ะ
ดูสิ อ๋อ แล้วแบบนี้จะไม่เป็นการจะไม่มีคนบ้าจี้ไปร้องเรียนว่าย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ใช่ไหมเพราะเพื่อนข้างบ้านเนี่ยน่าจะนั่งมองตาปริบๆอยู่นะ
เออ
เออเออคือก็ไม่รู้
แต่พื้นที่ตรงนี้ทหารไทยควบคุมพื้นที่ได้แล้ว
อ๋อ อ้าวอ้าวอ้าวโอเคฮะไปดูอีกสักหน่วยหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณประชาชนที่อยู่แนวหลังอัดคลิปขอบคุณเลยเพราะจัดหมูกระทะมาให้สามร้อยสิบสองชุดของสดมาพร้อมเตามีให้นี่ฮะไหว้งามๆแบบนี้เลย
วัดจานออฟ วัดพระลานปะปังที่มอบข้าวเย็นให้กับกำลังพลหน้าแนวนี้กำลังพลหน้าแนวนี้ขอขอบคุณครับ
ไหว้สวย
จานออฟ
รวยหมูกระทะแล้วสุดท้ายฮะ ก็ลงเตานี่นี่คือความสุขของทหารแนวหน้านะครับเขาบอกว่าตอนนี้ ฮานม้าร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอบคุณคนไทยขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ส่งมาให้เพราะ ที่เห็นในภาพทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะครับยังต้องนอนกับดินกินกับทรายเพื่อเฝ้ารักษาผืนแผ่นดินให้กับคนอุบลราชธานี
ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ
ขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมอีกหลายครอบครัวที่เขาบอกว่ายังคงคิดถึงเพราะเนี่ยทหารที่อยู่แนวหน้าเขาเขาได้ฉลองกับเพื่อนๆได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับสหายร่วมรบแต่คนทางบ้านก็ยังอดคิดถึงไม่ได้
อืม คุณแม่ปรางทิพย์บอกว่าลูกชายไปเป็นทหารอยู่ที่แนวหน้าแล้วไปตรงนั้นน่ะหลายเดือนแล้วตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยห่างกันไกลและนานขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ว่าลูกชายเขาก็จะโทรศัพท์อัปเดตอยู่เป็นระยะระยะบางทีเนี่ยเขาก็จะส่งรูปให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่ตรงไหนตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแม่บอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมากกล้าหาญมากเขาได้รับใช้ชาติเขาจะบอกกับแม่ตลอดว่าไม่ต้องห่วงนะผมสามารถดูแลตัวเองได้ เพราะว่าเขาไม่อยากให้แม่กังวลแล้วก็วันนี้เขาก็ทำได้จริงๆทั้งปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องประเทศชาติในคืนข้ามปีเนี่ยแม่ก็ทำใจไว้แล้วแหละว่าเออลูกอาจจะไม่ได้กลับบ้านมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแต่เขาเข้าใจ มันเป็นหน้าที่ของเขาก็ขอให้ลูกทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปก็ได้
อืม
ที่ไม่ได้เจอเป็นห่วงอะค่ะแต่ก็ก็ไม่เป็นไร
อืม
<laughs> ดีใจที่เขารับใช้ชาตินะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ภูมิใจในตัวลูกคนนี้แค่ไหนแม่
ค่ะภูมิใจมากค่ะก็หนักอยู่รอบนี้ค่ะ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาสบายดีสบายดี
วินาทีเออ
เขาก็บอกแม่ไม่ต้องห่วงเขาดูแลตัวเองได้ คิดว่ายังไม่ได้มานะคะ
อืม
ค่ะ
ด้วยด้วยเหตุผล
ด้วยหน้าที่อะค่ะก็เข้าใจให้สู้ๆเขามีความกล้าหาญ เขาไม่ไม่ทำให้แม่ลำบากใจ
หัวอกคนเป็นแม่ค่ะพออัปเดตข่าวกันกับลูกเรารู้ว่าลูกปลอดภัยแม่ก็สบายใจแล้วคุณแม่ก็บอกว่าขอให้ลูกทำหน้าที่ต่อไปก็ไม่ต้องห่วงคุณแม่เหมือนกันเพราะว่าคุณแม่รู้ว่าลูกทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่อยู่
ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ยังคงทำหน้าที่อยู่นะคะ แม้ว่าท่านจะสูญเสียขาเป็นขาที่เก้าไปจำได้ไหมคะสิบเอกนิติธรรม ท่านนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมค่ะ ที่จะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าปีใหม่ปีนี้ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็เฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยกันกับพื้นแผ่นดินของไทย รวมทั้งอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้าอยู่ค่ะ
สวัสดีครับในเพลงทำทุกอย่างครับสิบเอกนิธรรมศรีคำแซงครับขาที่เก้านักรบแห่งปราสาทตาควายได้เงินสามห้าศูนย์ครับ วันนี้จะมาสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวไทยนะครับเชิญชวนพี่น้องชาวไทยเรา อวยพร นะครับใส่แฮชแท็กอวยพรทหารชายแดนและแฮชแท็กปีใหม่ไม่ลืมกันนะครับเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ ทหารเราพี่น้องทหารเราที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนอีกด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบพระคุณนะคะสิบเอกนิติธรรมศรีคำแสงนักรบประ